อุกอาจจริงๆ
เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย
พี่นี่คือปล่อยให้ดูแบบยาวเลยนะรถของต่ายขับออกไปแล้วใช่ปะแล้วมอเตอร์ไซค์ที่มาสองคันตรงนี้ค่ะมันเห็นอยู่ตรงหน้ากล้องชัดมากเลยนะนี่นี่นี่เอาปืนยิงอ่ะ
อ๋ออ๋อเนี่ยดูดิ
เนี่ยจังหวะนี้เห็นปะ
ทั้งคนขี่คนซ้อนมีปืนทั้งคู่เลย
มีปืนทั้งคู่เลย